คือทุกคนคิดว่า คือเกมทุกคนน่ะ ไม่เคยใช่ไหมที่จะ crash มันน่าจะมีแค่ที่ผมสอนทำในวันนี้ ที่ทำให้โทรศัพท์คุณ crash คำเตือนโทรศัพท์ใครไม่แรง ระวังโทรศัพท์ดับ เพราะผมลองแล้ว คือมันเข้าแมปนั้นไม่ได้เลย อย่างน้อยก็ดีกว่า Minecraft แฮงไปเลย ไปเราไปลองทำกัน อันนี้คุณต้องมีนะ ก็คือ command block กับ โอ อะไรก็ได้ที่เป็นปุ่มวาง command block ครับ แล้วก็วางปุ่มลงไปตรงนี้เนาะ เปลี่ยนอันนี้เป็นอันนี้ แล้วก็อันนี้ถูกแล้ว ส่วนคุณก็แค่ปรับอันนี้เป็น Always Active จะได้เชื่อมต่อได้ทุกระบบนะฮะ ทีนี้คุณผู้ชมต้องทำก็คือมาตรงนี้ อ่ะ ตรงนี้ 31 31-60-10 นะ ให้ทุกคนทับ fill ไปก่อนนะฮะ แล้วก็จำพิกัดนะ 31-60-10 ให้ทุกคนพิมพ์ว่า TNT ต่อหลังครับ ทุกคนได้แล้วนะฮะ นี่ทุกคนจะได้มาเป็นห้อง TNT ตามที่ทุกคนเลือกไซส์มาฮะ ทุกคนลองทุบดูสิฮะ มันจะ spawn มาเองใช่ไหมฮะ แปลว่าถ้าคุณระเบิดมันจะมี infinity เลย ให้คุณทำแบบตามผมครับ หยิบ flint and steel มา จุดไปที่ TNT เลยฮะ โอ้โหโหโห ภาพยังแฮงอะ